เสียงกาว่าวฮ้องแล้วครับ บรรยากาศยามค่ำค่ำ
อะไรไม่ได้คงเปลี่ยนใจอยู่ด้วย
โอ้ยไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลยตอนนี้รอ
ให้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 
มื้อแลงครับ
เด็กหน่อย
โอเคเดี๋ยวหนูหาอะไร
ตำบลตลาดโพธิ์ อำเภอลำปลายมาศครับ บุรีรัมย์
ก่อนออกไปอาบอีกรอบนึง เอาน้ำเปล่าล้างก่อนก็ได้จานมันน่าจะมีฝุ่นฝุ่น วาย
โอ้ยเนาะ
ป้ากินอะไรมา
ไม่ได้กิน
จากนี้ไปงานก็ บ่ถึงสิบกิโลครับ
คันคอแบบไอ อ๋อแช่ตู้เย็น คันคอแบบไอแบบบ่มีสาเหตุ อืม
บ่แม่นฝุ่นติ
บ่ฮู้
ฝุ่น
มันร้อน เอ้า
มื้อนี้อากาศร้อนครับ
ฝุ่นเข้าคอก็เลยไอ
เข้าสู่ ฤดูร้อน
อากาศมันเปลี่ยนแรงบ่ เอาเอาเผือกมาใส่ตรงนี้ได้เพราะว่า
เตรียมของขึ้นรถครับ
แม่เอาแต่อันนี้เดี๋ยวหยิบให้
พักผ่อนเต็มที่ครับ มาจากอุดรก็เกือบสามร้อยกิโลครับ
รู้สึกว่าสวย
ถึงอำเภอลำปลายมาศ
เจียวปลาแดก
เดี๋ยวใส่ให้ อืมต้องก็ใส่หรอก
เราเสียเจียวใส่
กินแต่มูนี่
มันจะมีโฟมอยู่ด้วยด้วยปะ แป๊บนึง มีแต่ถ้วยใหญ่ติ
นี่จะสวยไง
ใส่รสจ้ะ เป็นยังบ่
ครับ
แกะ แต่ อันนี้ก่อนก็ได้คันแกะเบิดมันสิอันนี้
ตำบักหุ่งบ่แม่นบ่แม่นมันจืดแล้วบ่ตำบักหุ่ง
แกะเท่าที่กินก่อนก็ได้เดี๋ยวถามแม่มาค่อย อันนี้อีกเพื่อแม่หน่อยซื้อมาอีกประวันอย่าแกะเบิด
มื้อนั้นมันต้องแก้หรอ
บ่ต้องแกะ
แก้มื้อนี้เอา
ถ้าแม่หน่อยซื้อมาอีกมันสิบ่มีแนวใส่ แกะเท่าที่กินประวันอยากกินอันไหนแกะอันนั้น
แกะพวกตำบักหุ่งน่ะมันสิบูด
แกะแกะอัน
อันนี้มันก็สิบูดคือกัน ซุปบักนี้
มันโดนแล้วมัน
ถ้ามันบูดแล้วก็ทิ้งเลยบ่เป็นหยัง
มันโดนแล้ว
มันบ่ได้บูด
เออเอาไว้ก่อน
มันโดนแล้วตัวนั้นมันอันนี้แหละ
แกะแกะแต่อันที่กิน
โอ้ มีเสียงนกกาว่าวพร้อม
ป้าวันอยากกินอันไหนป้าวันแกะอันนั้นก็พอ เดี๋ยวป้าไอเดี๋ยวแม่หน่อยเพื่อนจะซื้อมาอีก แม่หน่อยกำลังไปซื้ออยู่ใช่ไหม
ไปซื้อของ
ไปซื้อของไม่ได้ซื้อกับข้าวซื้อของใช้เอาแล้วไป
ของใช้
ซื้อกับข้าวนำ
ซื้อกับเขาวนำเนี่ยมันจะมีกับเขามาอีก มันสิหลายกว่านี้อีก
นี่แหละ กินหมดมื้อนี้กัน
ตัก
แม่น้อยมาแล้วครับ
ไม่หน่อยก็อาบแล้วแต่ว่ามันร้อนอยู่ กินข้าวบ่
กำลังกิน
กำลังกินอยู่ ซื้อเขามาให้ พ่อที่ตาซื้อมาของเสากัน พ่อพี่ตาไปใส่
เราไปถ่ายงาน
จะกินเลยไหมเราจะไปกินอยู่นู่น
กินอยู่นี่แหละ
จะไปตอนนี้ไหม
กินอยู่นี่ล่ะไป
ใช่ว่ากินอยู่นี่
มันยังแดดอยู่
ยัง
โอ้มันร้อน
ยังบ่ไปกินอยู่นี่แล้วจ้ะ
เขาเขายังตั้งไว้ที่ยังท่านอย่างเดียวเลย
เวทีบ่ทันเสร็จ ร้อนแรงเดะ
แกะนี่เลยนะกินเลยนะ
ไปว่าเขาต้องหาแนวใส่ก่อน
นี่ตรง
มันตำเดียวกันบ่คะมันตำเดียวกันเทใส่กันบ่
นี่ตามตัวนี่
แล้วตำบักหุ่งติเทใส่
นี่
เอาตำบักหุ่งแหมเทใส่กัน
กัน
นี่อันนี้กับอันนี้นี่
เอาอันนี้เทใส่อันนี้เออ เอาอันนี้มา
แล้วมันตำไทยหรือเปล่า
อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ตำถาดนี่
กินเลยหลากินตั้งแต่ลูกก่อนหมู่พู้นแต่
หอยนั่นก็หอย
นั่น ถามเปล่าเลย
เจ้าโมงปะ
ไปกินมาม่า
กินมาม่ากินอิหยังเพราะว่ามันบ่มีอิหยังกิน
ก็บ่กินข้าว
มันกินอยู่
กินทอด
เดินมา
มัน
กิน
แล้ว
กินอยู่
เด้เขา
มาม่า
ก็กินอันนั้นเด้ล่ะลุกมากินหมูปิ้งปลาวันก็นอนอีกบัดนี้
พ่ออาทิตย์ตาซื้อมา
ฮ้อนเนาะบ่อาบน้ำเที่ยงก็มาอาบน้ำ
เออนอนก็บ่ได้
อุ้งอิงลูกกินข้าวจากโมง
ก็เลยลุก วางบ่ายสามกับสี่โมง
อุ้งกินข้าววังบ่ายสามนี่สามโมงกว่า
บ่ายสามไอ้เต้ยซื้อมาแล้วแม่นบ่
อืม
ก็บ่รู้ไงว่าไอ้เต้ยลุกขึ้นมาล่ะอยู่ใน
ได้ยินเสียงรถ และคิดว่ารถคันดำเมื่อคืน
อือก็เลยบ่ได้ลุกขึ้นมาเบิ่งแล้วก็เลยลุกขึ้นมากินข้าวตอนนี้ปลาวันก็ใส่
เอาไปเบิ่ง
<laughs> นอนอยู่
นุ่ง นุ่งผ้าเช็ดตัวแล้วนอนเลย
ร้อนร้อนในห้องแหม
ฮ้อนฮ้อน
เอาผ้าห่มมาโดนขาก็ยังเหงื่อเปียกเต็มเลย
เออ แม่นพากันเปิดออกไปเปิดแอร์ลง อั่น เอาแอร์ลดลงว่าซั้น
ต้องแก้ผ้านอน
แก้ผ้าเราก็ได้
ต้องแก้ผ้านอน
ปลาวันน่ะสิเฮ็ดเอาแม่นล่ะ
เราค่อยแก้ผ้านอน
ลูกถอดเสื้อนอนเลยไหม เอาหลานนอนอีหลี
แต่นุ่งกระโจมบก
อุ๊ยอลิส
โอ้ยตั้งหอนตั้งเผ็ด เหงื่อเปียกเต็มตัว
ซื้อมาแต่เกม ซื้อมาแต่เกม แต่ผมไม่กลับ
แม่นถ่ายไหม
ถ่ายแม่ถ่ายเลย
เอ้าพักอยู่หม้องเดียวกันตัวนี้ ว่าแต่ <laughs> สงสัยอยู่รถว่าแล้ว เห็นทะเบียนอยู่
ตอนแรกก็บ่ได้พักอะเขาคิดว่ามันเต็ม
ครับ
เอามอง
นี่หล่ะ สาวสวย ผู้หญิงลูกจักเดือนก่อนแน่น
เจ็ดเดือนสิบห้าวันค่ะ
เจ็ดเดือนสิบห้ามื้อ
เอาอันนี้อันนี้เด็กเดือนหนึ่งปี
เจ็ดเดือนสิบห้ามื้อแม่ว่าเจ็ดเดือนเก็บไว้เจ็ดเดือน
หนึ่งปี แล้ว ปีแล้วค่ะ ดูน้อง
อะตึงตึงหอมโอ้ยอย่าไปเฮ็ดได้ไหม
ผู้ชายค่ะ
ผู้หญิง มีแต่คนสวยๆ มีแต่คนสวยๆอันนี้ก็อันนี้ก็ว่าคาเฟ่ของเยอะนะ
ครับได้ครับ
ตามมาจากอุดรเมื่อคืนไปดูที่อุดร
ครับ
วันก่อนไปดูที่ชัยภูมิ
อ๋อ
หนูมาจากสุพรรณค่ะ มาดูน้องเขาโดยตรง
ครับโอ้
แล้วเดี๋ยววัน
ตามจากอุดรจากจากชัยภูมิอุดรมาลำปลายมาศบุรีรัมย์โอ้ครับ
ก็หนูมาถึงนี่จนบ่ายเลย
จากสุพรรณ
ที่ตามดู
ขอขอถ่ายรูปน้องอิงขอถ่ายรูป ถ่ายแน่
ถ่ายรูปพระเอกไป
ครับ <laughs> มาจากสุพรรณเลยเปล่ะครับ
มาจากสุพรรณค่ะมาดูน้องโดยตรงเลย
โอ้
หนูก็มาอยู่ที่มาดูที่ชัยภูมิคืนแรก แล้วคืนที่สองเมื่อคืนหนูไปดูที่อุดร แล้ววันนี้หนูก็ตามมาดูที่นี่อีก
ครับ
เออ
อยู่ เขาฟังหมอลำเป็นอยู่บ่ครับอยู่สุพรรณ
ฟังไม่เป็นหรอกค่ะแต่หนูชอบ
อ๋อ
แฟนเป็นตำรวจแฟนก็ชอบอะค่ะ
ครับ
ก็เลยมากับแฟน ลางานมาดูละ
ครับ
เที่ยวนี้มาเร็วได้สามหนแล้ว
ครับ
แต่ที่สะเกตหนูก็ไปนะ
ครับ
ไปบ่อย ไปว่าหนองคูหนูก็ไป
ครับ
ไปดู
อยู่จากจังหวัดสุพรรณเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยังครับ
เพื่อจะถ่ายรูป
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปหน่อยพี่มาจากสุพรรณ
กำลังหาทางกำลังจับใคร
เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวให้พี่อุ๋งอิงถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายมา ให้พี่อุ๋งถ่ายรูปก่อนค่ะ รอก่อน รอพี่อุ๋งก่อน
แม่
หนึ่งสองสาม
มอง อันนั้นอันนั้นนะ
ครับ
ชอบใจมากเที่ยวนี้มาดูได้สามวัน เพราะมาไกล
ครับ
ติดแล้ว ติดพี่อุ๋งอิงแล้ว เริ่มหัดคุย
มื้อแลงพ้อกันอยู่อำเภอลำปลายมาศครับ ตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่ร้อยเอ็ด เสลภูมิครับ ค่ำแล้วก็สิได้เตรียมตัวออก กินข้าวแล้วออกเดินทางครับ มื้อแลงครับ พ้อกันครับ ฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ